โอ้ยหลังยอก โอ้ยหลังยอกโอ้ย โอ้ยตายตาย แก่จริงเว้ย คนก็จะมาตลอดคุ้งน้ำนะครับ พอมีช่องตรงไหนก็ลงกัน ช่วงนี้ปลาทับทิมกับปลานิลเข้านะครับ ก็เลยเป็นมหกรรม มีทุกโค้งทุกช่องที่ลงได้นะครับ ก็จะมีนักตกปลามา ตกปลากัน อันนี้มาถึงหมายที่เราจะเข้าแล้วนะครับ ก็มี น้องๆทีมงานมาก่อนละ ได้ยัง วัดกิ่งไม้เล่นทำไมอ่ะ
มาแล้วครับผม
แหมไซส์สวยไซส์สวย เรามาทีหลังเดี๋ยวเราต้องรีบละ ประกอบร่างก่อน ประกอบร่างเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มตกกันเลย อุ้ยปลายปากปลายปาก แม่ เนี่ยตัวสวยว่ะ ตัวนี้น่าจะหลายขีดอยู่ ก็ ตัวสวยนะ ประมาณน่าจะ8ขีดขึ้นน่ะ อันนี้ก็แม่น้ำปราจีนเนาะ
หยิบพี่
นะ ติดปากบนถือว่าถูกกติกา
บ่ถือ โอ้มันจะไหนมันจะมาถือว่าใหม่ บ่ถือแกก็บ่ถือ บ่ถือที่หลี กลัวกันแล้วระแวงกันแล้ว
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะได้สักกี่แต้มนะครับ
นี่ไปไพ่กว่า
ถือว่าหมานวันนี้ โอ้ย
นี่
หนามตำ ตายเลยอย่างนี้อุ้ยหลุด อุ้ยไม่หลุดไว้สังขวาส เจอแล้วไอ้ตัวนี้ แหมตัวพาทุ่นเดินเลยตัวนี้นี่ สุดยอด นึกว่าเหยื่อหมดโอ้ดู เอากับมันสิใจมันได้ เราก็ถือเหยื่อ ไม่น้อยแล้ว โอ้จับ อะไร
เอา
โอ้ยหลังยอก โอ้ยหลังยอกผิดท่า โอ้ โชว์ปลาหน่อยก่อน โอ้ยหลังยอกโอ้ย ตายตาย แก่จริงเว้ย นิดเดียว ประมาณ5 ขีดได้ไหม
5 ขีดครับ
มันผิดท่าเอี้ยวตัวไง
ตัวนี้ไม่กิน
โอ้ย หลุด
โดนหกหลอกเหนือคนครับ
เจอปลานิลแล้ว ตัวเล็กจ้า เอามาแลกกัน ฟ้าลูกปลาติดขึ้นมาเต็มเลยเว้ย โอ้ยข้างตลิ่งนี่ลูกปลาเต็มเลย ใจเย็นได้ไอ้นาย รู้แล้วเอาออกให้ ก็ไซส์ประมาณ 8-9 ขีดนะครับตัวนี้ 8-9 ขีด เสียดายช่วงที่ปลากินดีๆกล้องดับนะ แย่เลย ขอตัวเดียว พอละ โอ้โหไปนู่นเลย โอ้โห กวนเหลือเกินทุ่นนี้ ก็น่าเสียดายนะครับวันนี้ช่วงที่ปลากินดีๆก็ กล้องดับ เดี๋ยวมาดูปลารวมกัน ก๊อฟยกให้พี่หน่อย อันนี้ก็สำหรับระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะมี ปลานิลซะส่วนใหญ่ปลานิลก็จะเป็นไซส์โลกว่า2โลนะครับปลาทับทิม 3-4 ขีด ครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปนๆกันนะครับแล้วก็ไอ้ปลาทับทิมตัวล่างตัวใหญ่ใช่ไหม ก็มีหลากหลายไซส์นะครับอันนี้ก็ ที่แม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ สำหรับเหยื่อที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น ไฮเกรด9951แบบจัมโบ้นะ นั่นแหละ ไฮเกรด9951แบบจัมโบ้นะครับอันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับว่า ใครที่ชอบตกปลานิลปลาทับทิมนะครับไฮเกรดตัวนี้ได้ผลดีมาก หมายดังแม่น้ำปราจีนบุรีครับ ฝากไว้ด้วยเผื่อใครสนใจมา ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเท่านี้เดี๋ยวมีโอกาสอาจจะหาทำคลิปใหม่ขอบคุณครับ มาดูไอ้โง่นะครับวันนี้ไปดักไอ้โง่มา โอ้ คลองนี้ดีเนาะดักไอ้โง่ได้ปลานิลปลาทับทิม มาดูไซส์กันมาดูไซส์กัน
เบี่ยงนิดนึงเบี่ยงนิดนึงเบี่ยง เอารวบเลย จับคอเหล็กอีกอย่างนึงจับอีกอย่างนึงเหล็กอย่างนึง
สุดยอดเลย กุ้งให้แก
ไหนลองดูจับขึ้นมาดูเอ้ยตัวนี้สวยอ่ะ ตัวนี้3 ได้ไหม
อันนี้ใครตกได้วะ
ใส่ผม
จากไม่รู้ว่ามันวิ่งขึ้นฝั่งหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้น่าจะ3
ลอยเห็นเลย
ไม่3ก็ 2 กว่า
ลอยเห็นเลย
ไหนดูตัวอื่นไหม
สับเข้าแก้มเลย
เอาขึ้นมา
เฮ้ยเอานี่รวมใส่ด้วยสิ
เอาอาทิตย์ ปลาผมนั่นน่ะ
ขโมยอ่ะโดนขโมยปลา
โดนขโมย
เฮ้ย
มีคนลงไปขโมยปลาในโง่อะ
นี่นะครับผลงานไอ้งูตองแปดนะครับ
มอกกอก
จะบักเฮ้ยว่ะ เหลือตัวนี้อ่ะ
ไปรวมกันแหกตาสามัคคีหน่อยเร็ว
แหกตาสามัคคีถือคนละตัวถ่ายรูปหน่อย
โอ้บางแง่ไปแล้ววะ
บางใหญ่ของกูตกได้
นั่นละสมละ นั่นละสมละ ลงทานนะครับอันนี้ตกปลามาแจกลงทาน
ไปก็แบ่งให้ก่อน
พนักงานมารอรับปลากลับบ้าน
กินตัวใหญ่แบบข้าวเกี่ยว
โอ้ยตัวเล็กๆเนาะกินได้ทั้งก้างเนาะ
ก๊อฟต้องไปกับพี่กุ๊กบ่อยๆนะ เห็นทับทิมพี่กุ๊กไหม
เฮ้ย ทับทิมใหญ่สุดในนี้ก็ฝีมือพี่เนี่ยแหละ
ไอ้นี้พี่ตกได้นะไอ้ตัวเนี้ยทับทิมเนี่ย
เอาไหม
เอาก็ได้
เอาพี่เอ็ม
รักปลาทับทิมเขาได้ไงวะ
ไปต้มมา
แลกกันแลกกัน
เดี๋ยวก็แบ่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวที่เหลือเราให้เก็บตก
ตกปลามาสู่กันกินนะครับอันนี้